อาจารย์ได้ยินปุ๊บเนี่ยอาจารย์นึกอะไรรู้ไหม นึกว่าท่านจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตท่าน นึกอย่างนี้เลยนะคือเหมือนท่านเอาเอาเล็บไปเจาะภูเขาหินเพื่อจะทำให้ภูเขาหินมันพังเอาก้านบัวไปฟาด ก้อนหิน เพื่อต้องการให้ก้อนหินมันพังให้คนฟาดเองเนี่ยพังเองคือไปกระทบคุณของพระพุทธเจ้าที่แรงมากคือมันจะพ่ายแพ้อย่างแรงเลยนะเพราะว่าสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้อะ ธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเราเนี่ยบางคนไปเข้าใจคำว่าธรรมวินัยเนี่ยอย่างเดียวเบ็ดเสร็จปุ๊บฉันก็จะเอาแต่ธรรมวินัยเท่านั้นเนี่ยไม่เอารูปธรรมแล้วว่างั้นเนี่ยธรรมวินัยบอกว่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่หมุนกงล้อธรรมจักรให้เป็นไปและที่ปรินิพพานพระธาตุที่เกิดจากสรีระของเราและต้นพระศรีมหาโพธิ์จะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเรา บัณฑิตเขาฟังแล้วเขารู้ไงเมื่อพระธรรมวินัยชี้ไปณจุดไหนเขาเคารพในจุดนั้นแต่บุคคลเหล่านี้ด้วยความที่เครียดแล้วก็ทิฏฐิล็อกโกรธที่จริงเนี่ยท่านคงมีเจตนาดีท่านไปโกรธคนที่เขาไปกราบไหว้แบบงมงายไง และด้วยการดูธรรมะคำสอนไม่รอบคอบ ไม่ละเอียดก็เลยไปใช้ปากของตนเองไปจาบจ้วงเขาให้โอ้โหแต่เนี้ยถ้ากรรมให้ผลเนี่ยมันแย่เลยเนี่ยแต่เนี้ยแย่เลยเราที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยควรจะเตือนกันบอกกันว่าอย่าเลยมันหักหลักการของพระพุทธเจ้า แล้วนอกจากหักหลักการของพระพุทธเจ้ายังไปหักวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราด้วยนะ แปลว่าปู่ตายายายที่ทำไว้ท่านจะรื้อหมดเลยท่านต้องการรื้อแล้วก็ทุบวัฒนธรรมประเพณีทิ้ง ยุ่งเลยนะเนี่ยพระเจดีย์ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่คนเขาเคารพกันเนี่ยมันไปกระเทือนคนที่เขาเคารพอย่างมากเลยนะเนี่ยและเขาทำด้วยกุศลของเขาด้วยและตนเองก็มีองค์ความรู้แค่นี้แล้วก็ไปบังอาจที่จะไปทำลายสัญลักษณ์ที่เป็นที่ระลึกถึงพระพุทธญาณของพระพุทธเจ้านี่เป็นแบบนี้ถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พุทธบริษัทเนี่ยก็พอฟังได้เนี่ยพอมาเป็นพุทธบริษัทเราก็ไม่ต่างอะไรกันเหมือนสุนัขตาลิชวีใช่ไหมบอกยังไงก็บอกไปเถอะด้วยความที่ท่านสุดโต่งบางคนก็สุดโต่งเอาแต่นามธรรมบางคนก็สุดโต่งแต่รูปธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ให้สุดโต่งคำว่ามัชฌิมาเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยต้องชัดมากในเรื่องนี้เข้าใจไหมครับฉะนั้นพวกเราเวลาเกิดประเด็นต่างๆเหล่านี้เราต้องแข็งแรงมากในยุคนี้ปัญญาต้องดีศรัทธาต้องมั่นคงความเพียรสมาธิและสติต้องไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนเลือนหลบต้องไม่หลุดนะและต้องไม่เคืองเขาด้วย